ผมลืมเอาโน้ตบุ๊กมานะครับ EP นี้ลืมอีกแล้ว <laughs> เพื่อที่ว่าจะเก็บไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่ว่าเราถ่ายมาในรอบทั้งวันนะครับ ลืมเอามา แล้วดู memory ผมนะครับ ตอนนี้คือมันต้องใช้แบบจำกัดมากอะคือแบบต้องใช้คุ้มค่ามาก เพราะเราต้องไปอีกหลายที่นะครับ ที่เราจะไปเที่ยวนะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want,
นี่นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าปะ เย้ นี่นะครับก็เป็นร้านอาหารเหนือนะครับ ที่ชื่อว่าเฮือนม่วนใจ๋นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ถ้าออกเสียงไม่ถูกผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ร้านอาหารนี้นะครับก็ตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารเหนือที่อร่อยมากๆเลยนะ อยากจะบอกเลยนะครับว่าไส้อั่วที่นี่เนี่ยคือแบบอร่อยมากจริงๆนะครับโอ้โหเป็นไส้อั่วที่เนื้อแน่นและนุ่มมากเลยนะและก็มีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือออเดิร์ฟเมืองนะครับ ถือว่าเป็นชุดเซตที่อร่อยและคุ้มค่าจริงๆ เพื่อนๆท่านไหนที่มาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาชิมที่ร้านอาหารร้านนี้ได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับผม
สาม
อันนี้มันลาบอะไรนะพี่เอ๋
ลาบเมือง
ขอลาบเมือง
ลาบเมืองแต่ไม่ใส่ข้าวคั่วไง ถ้าเกิดลาบ
<laughs> ชิมกัน ชิมอาหารเหนือหน่อย นี่อะไร
ฮังเล
ฮังเล
แกงหมู แกงไก่
ฮังเลแกงหมู
หมูไก่
แกงสามชั้น มาแปลกๆนี่ส่วน
อร่อย
อร่อยเลย
ไส้อั่วไส้อั่ว
เต้บีโฟอีตาเดวอ
น้ำพริกหนุ่ม
ก็ตัวแบบแน่น
เอาอย่างไม่กินข้าวเหนียว
เอามาเพิ่มไหม ไม่เอาป่ะ
แคบหมูแคบหมู แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม มาเหนือแล้วก็ต้องกินแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม เอาได้ละพอละ แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม
ใส่ขึ้นมาส้มปล่อย
กัญชา โอ้โหดมด้วย
มาเหนือเราต้องกินให้ได้ เอาละครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวแป๊บนึงนะ นี่อะไรนะสิ
ห่อใส่ถุง
ไม่ดูเลย
ห่อข้าวน้อย
ขอข้าวหน่อย เดี๋ยวเราพร้อมไปสถานที่ต่อไปแล้วนะครับ ลูกทัวร์พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับ ก็คือบนดอยม่อนแจ่มนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันที่ดอยม่อนแจ่มเลยนะเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเราจะได้ดูทะเลหมอกสวยๆนะเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามและรับชมกันด้วยนะครับผม นี่นะครับที่ม่อนแจ่มนะครับข้างบน เดี๋ยวเรามาดูวิวกันดีกว่าว่า มันสวยขนาดไหนโหสูงมากอะ สวยถ้าตอนเช้านี่น่าจะเป็นทะเลหมอกนะ ลมเย็นด้วยอะดูดิโอ้ย <laughs> หัวเถิกเลย <laughs> หัวเถิกเลย
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
นี่มีของขายด้วย ถ้าเอ KFC <laughs> แต่ใครจะเอาอะไรเอาปิกาจูเนี่ยเหรอ เนี่ยนะ
เอาด้วย
<laughs>
นี่เลยค่ะ
ธรรมดาแตงไทยชอบโพนี่ไม่ใช่เหรอ
ชอบสีเหลือง
อ๋อ200ไหนใส่หน่อยแล้วก็บีบคู่เลยใส่แล้วก็บีบคู่ <laughs> ไหนแตงไทยบีบหน่อยนี่เป็นไง บีบปุ๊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 บอะไรใส่บีบคู่เลย <laughs> ไหน บีบคู่บีบคู่ <laughs> โอเค ข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดเผา <laughs> อากาศหนาวๆงี้ก็ต้องกินมันเผาใช่ไหม
อะไรคือ
นี่ก็เป็นเวลาใกล้จะเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาที่พักกันบนดอยม่อนแจ่มนะครับพอเราขับรถมาได้สักพักนึงนะครับเราก็จะเจอป้ายม่อนต่างๆเลยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าลายตามากๆนะครับคือมันเยอะจริงๆนะ นี่นะครับก็เป็นที่พักของเราคืนนี้นะที่ม่อนซานนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าเจ้าของที่เนี่ยเป็นกันเองและใจดีมากๆเลยนะครับ
ลูกค้ามาทั้งหมดกี่คนนะคะ
ผู้ใหญ่7เด็ก2
ผู้ใหญ่7เด็ก 2 7
ใช่ไหมเจ็ดนะ
7
ฟันหรือว่าอันโดมสองหลังนี่ก็ว่างค่ะ
อ๋อ
เตียง
มันห้องละเท่าไหร่ครับ
เออถ้ามีอ่างราคา1,500ถ้าไม่มีอ่างราคา1,200ค่ะ
ไหวลงไหมหรือไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เหมือนกันแหละ
แต่นี่จะมียื่นออกไปนู่นไง
อ๋อ
อ๋ออันนั้นอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นมันจะมีระเบียงข้างล่าง
ไม่ไหวคนแก่เออจริงแล้วลูกค้าพูดอะไรมา
เอาละครับ หลังจากที่เราเคลียร์เรื่องห้องกันพักใหญ่เลยนะตอนนี้เราก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็น4โดมนะครับ ธรรมดามันโดมละ1,200นะ แต่ว่าเจ้าของม่อนซานเนี่ยเขาลดให้เหลือโดมละ1,000นะครับ บอกได้เลยว่าเจ้าของม่อนซานเนี่ยใจดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าที่พักของเราเป็นยังไงนะครับไปข้างหน้าก็จะมีเก้าอี้ให้2ตัวแล้วก็ที่ตั้งหมูกระทะกินหมูกระทะนะครับ คือกินตรงนี้ เดินเข้ามาก็จะมีห้องน้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกัน เป็นยังไง น้ำแรงครับน้ำแรง ไฟติดไหม เปิดก่อนปึ๊บ ใช้ได้ นี่ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ทำน้ำอุ่น <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูว่าใช้ได้หรือเปล่า ลองเปิดดูครับ เฮ้ย เปิดทางไหนวะเนี่ยอ้าว ปึ๊บไป โอ้ยทำไมเสียงมันลั่นแปลกๆ อ๋อ เย็นครับ เอ้ย ร้อน โอ้ย อุ่นครับ อุ่น อุ่นมาก น้ำที่ฉีดตูด ที่ฉีดตูดนี่สำคัญนะครับ อุ้ย แรงมากอะใช้ได้ครับ ใช้ได้ โอเคครับ ห้องน้ำเรา โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ เปิดเข้ามาก็จะพรึบว้าว อุ้ย เจอเด็กด้วย เข้ามาก่อนอาย <laughs> นี่โดม ตอนเช้านะครับ พอเราตื่นมาเช้าๆเราก็จะได้รับบรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตื่นเช้ามาน่าจะสวยน่าดูเลยอ่ะ นี่ ที่นอนนะครับก็ จะนอนได้2ท่านนะครับ ถ้าจะมีเตียงเสริมก็เสริมได้นะครับ ท่านละ300 บาท นะเตียงเสริมนะครับ มีแอร์ด้วยแอร์ เคลื่อนที่ ฮาตาริ แล้วก็มีน้ำให้2ขวดครับ นี่แก้ว2ใบทิชชู่1อันครับ
แล้ว
นี่
ก็มากินข้าวในตัวเมือง
เดี๋ยวเรามากินน้ำมันนี้
ขึ้นมาม่อนแจ่มเลย
คอมเบมันชื่อน้ำคอมเบ
เออไม่ได้ไปแล้วเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้จะลงจากนี้ขึ้นไปที่นั่น เออ
เฮ้ยมันก็เหมือนแบบ
ลงนี่นะก็ไป
อะไรนะกลิ่นพีชอ่ะ
ใช่ใช่
หอมหอมหอม
อยู่ที่ม่อนแจ่มเนี่ยที่นอนเนี่ยเย็นอยู่ เออเออ
มันใสเหมือนน้ำเปล่าเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเลยแหละ
โอ้โห
ชิมดูนี่
มองไม่เห็นไหมเนี่ย
เออ เออ
ขมอ่ะมันคือเหล้าเลย
เออเนี่ยก็สั่งหมูกระทะก็หมูกระทะเลย
ก็ใช่ไงก็บอกว่าเราญี่ปุ่น
นั่งกินหมูกระทะกันอยู่
บอกว่ามีตัวไทยก็มี
เออ โอเคโอเค
มีอะ
ฉุนมาก
ขอบใจมาก
ใครนั่งบนรองเท้า
เอาเหรอหนุกไหมหนุกไหม
แต่ก็อร่อยนะกินได้กินได้
รองเท้า
หมึกกรอบหมึกกรอบครับ
ขายได้หมด
ไป
ไปนั่นมาเอาผักมากอง
ไม่มี แต่ดอกไม้ แต่ดอกไม้
เอาละครับเดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
75 years later.
เอาละครับเราก็กินหมูกระทะกันอิ่มแล้วนะครับ พอดีว่าผมก็พออิ่มแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโหแต่บอกเลยว่าหนาวมากตอนเนี้ย อำเภอแม่ริมนะครับตอนนี้19องศาดู โอ้ยหนาวมาก เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะอากาศลงอีกเนาะประมาณสัก10ถึง12องศานะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีทะเลหมอกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้านะครับตอนนี้ผมก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปพักผ่อนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายวิวตอนเช้าให้เพื่อนๆดูกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย เอาละครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เป็นเวลา นี่ครับ 6:45 <coughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับไป
Been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
โหเสียดายมากเลยอ่ะ คือมันไม่มีหมอกอย่างที่เราคิดเอาไว้นะครับ แฮ่นึกว่าตื่นเช้ามาแบบว่ามันจะมีหมอกแบบว่า ยังไงอะทะเลหมอกอะครับ ที่มันสวยๆอะ มันไม่มี แต่ว่า ก็โอเคนะ สวยดี เอาจริงๆนะครับ ใจผมอะตอนแรกอะคิดว่าอยากจะตั้งกล้องถ่ายแล้วก็เหมือนให้พระอาทิตย์มันขึ้นอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าผมลืมเอาโน้ตบุ๊กมานะครับ EP นี้ลืมอีกแล้ว <laughs> ลืมเอาโน้ตบุ๊กมาที่เพื่อที่ว่าจะเก็บไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่ว่าเราถ่ายมาในรอบทั้งวันนะครับ ลืมเอามา แล้วดู memory ผมนะครับ ตอนนี้คือมันต้องใช้แบบจำกัดมากอะคือแบบต้องใช้คุ้มค่ามาก เพราะเราต้องไปอีกหลายที่นะครับ ที่เราจะไปเที่ยวนะ เฮ้ยเด็กไหนวิ่งมาวะ หนาวไหมหนาวไหมหนาวไหม
หนาว
หนาวเหรอ เนี่ยมือแข็งเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากันทางรีสอร์ทก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรกิน หนาว ข้าวต้มร้อนๆ ข้าวต้มร้อนๆเหมาะกับบรรยากาศหนาวๆคนเยอะครับที่นี่ เยอะมาก นั่นนะครับข้าวต้มหมู น่าจะเป็นข้าวต้มหมู ไปแล้วเราขึ้นไปข้างบนกันบรรยากาศน่าจะดีข้างล่างคนมันเยอะครับ ไป บรรยากาศดีข้างบน ข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมู ร้อนๆเลย อร่อย กับบรรยากาศยามเช้านะโอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดต่อ EP 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะมี EP 2 ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้า EP แรกเนี่ยมันน่าจะยาวเกินไป เดี๋ยวเราจะตัดเป็น EP 2 นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องคุณตั้มอินดี้ด้วยนะครับ และ EP นี้นะครับ ช่องคุณตั้มอินดี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
All I want, me and you, been so.